สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับ โชคลาภ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตาม อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผลิตภัณฑ์ขาวละออครับ เลือกคุณภาพ เลือกขาวละออ อิมินีท็อป สองพัน และอลิเซีย ห้าพัน กระเทียมสกัดชนิดเม็ด เคลือบพิเศษ ปลดปล่อยสารออกฤทธิ์ที่ลำไส้เล็ก ดูดซึมอลิซินได้ดี ทำให้ไม่มีกลิ่นของกระเทียมให้กังวลใจนะครับผลการวิจัยในกระเทียมสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา มีฤทธิ์ในการขับพยาธิ ลดปริมาณไขมันในเลือด ลดความดันโลหิตสูง ต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดนะครับ สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ ขาวละออช็อป ขาวละออลาซามอ ขาวละออช้อปปี้ เจ ดี เซ็นทรัล ขาวละออแอดไลน์ ขาวละออเภสัชเฟซบุ๊ก และขาวละออ ดอทคอม เว็บไซต์อย่างเป็นทางการ อ่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะ แม่ดาวอยู่ภพลาภะเพียบเลยนะ สวยนะ นี่ชัดๆเลยนะครับ ดาวศุกร์ นะครับ ดาวพุธ ดาวอาทิตย์นะ และสวยงามด้วยนะครับ เนี่ย หกสี่เอียวอยู่ในภพลาภะ และดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะก็เป็นเกษตรโดดเด่น วันที่ สิบหก กันยายน วันศุกร์ บริวารอายุเดชศรี ดาวอังคาร แม่ คือคำนวณวันที่ สิบหก กันยา ทำไมพี่มาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยาแล้วล่ะ <laughs> นะ มาตั้งแต่หนึ่งกันยาเลยนะ อ่ะ คืออย่างนี้ เป็นอย่างนี้หลายงวดแล้ว ตั้งแต่ดาวมฤตยูย้าย มันแปลก ดาวมฤตยูย้ายเนี่ย แหม มันเคลื่อนนะ มัน มันเคลื่อนหนึ่งงวด มันจะเคลื่อนก่อนหน้าด้วย ไม่ใช่เคลื่อนข้างหลัง มาเวลาคำนวณเนี่ย ผมสังเกตดูแล้วนะ คำนวณงวดวันที่ อ่า สิบ สิบหก กรกฎาคมก็มาตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมนะ สามสิบ กรกฎาคมก็มา ออก สิบหก กรกฎาคมเนี่ยไล่มาเรื่อยๆ กรกฎาคมสิงหาจนถึงกันยาเนี่ย มาตลอดเลย คราว คราวก่อนก็เนี่ยแหละ สามแปดห้า นะ ใช่ไหม คราวนั้นน่ะ ก็ ออกล่วงหน้า เออ แปลกนะ ทีนี้เราก็ต้องดักสิ พวกมาล่วงหน้าแบบนี้ใช่ไหม <laughs> หนึ่งตุลาวันอะไร วันเสาร์ เออ หนึ่งตุลาวันเสาร์ บริวารอายุเดชสี ดาวศุกร์เป็นสี เอาละสิ ดาวศุกร์ก็อยู่ในเรือนลาภะ และดาวศุกร์ก็คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลนั่นเอง เห็นไหม สวยงาม ตนุลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าดาว ดาวเจ้าเรือนตัวเองก็คือดาวตนุนะ ตนุลัคนาอยู่ในเรือนลาภะ ดาวลาภะเป็นเกษตร จบ อ่า ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะ แล้วก็ดาวเด่นดวงชะตาลัคนาราศีตุลก็ยังมีดาวเสาร์อีกเพราะเห็นไหมเราเล่นล่วงหน้าเลยนะหนึ่งตุลามันวันเสาร์ <laughs> นะเราก็ลองเผื่อเสาร์ไว้สักนิดหนึ่งเพราะเสาร์ดูดีนะเป็นเกษตรแถมยังได้อุดมเกณฑ์ด้วยนะนระคือโสโรนะวุโธชีโวสุโกเล่าสหัตตนุพันธุเคราเนี่ยเห็นไหมเอาปัตตนิและลาภา นะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะดาวเสาร์ก็ หนึ่งหกสี่เนี่ยสวยเพราะเขาอยู่ด้วยกันแบบนี้ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะก็สามารถที่จะไปจัดสรรสลับไปสลับมาเอาให้ได้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับ นะทีนี้ดาวพฤหัสเองก็ไม่ใช่ว่า จะไม่ดีนะเพราะดาวพฤหัสถึงแม้จะเป็นดาวเจ้าเรือนอริ แต่ก็เป็นดาวดีดาวบุญกุศลนะแล้ววันที่สิบหกกันยาเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเขาไต่เส้นแล้ว แสงเนี่ยเขาพาดผ่านไปถึงดาวพฤหัสแล้วนะครับรอวันที่ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีกันย์ซึ่งก็คือวันที่สิบเจ็ดนี่แหละไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลนะครับพอวันที่สิบเจ็ดเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยจะโคจรไปเรื่อยๆนะพระอาทิตย์จะโคจรวันละหนึ่งองศา นะครับวันละหนึ่งองศา เข้าวันที่สิบเจ็ดเห็นไหม พฤหัส พฤหัสเนี่ยอยู่ณวางลูกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ลูกที่สี่นะถ้าลูกที่สี่นี้ก็ประมาณ สิบ สามองศา นะประมาณสิบสามองศายี่สิบลิบดาประมาณนี้นะสิบสามองศาก็ต้องนับไปอีก โอ้โหสิบสามวันหลังวันที่สิบเจ็ด แต่การที่ดาวอาทิตย์โคจรเข้าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเนี่ย ก็ตีให้ว่าพฤหัสเพ็ญแล้วแต่จุดที่มันจะเพ็ญทางดาราศาสตร์จริงๆต้องรอไปอีกสักประมาณสิบสามวัน นะสิบสามวันก็น่าจะประมาณ สิ้นเดือนอะนะประมาณสิ้นเดือนกันยาพอดีนะครับซึ่งช่วงนั้นล่ะก็เดี๋ยวจะมี ก็เรียกว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับดาวพฤหัสเพ็ญดาวพฤหัสส่งผลดีส่งผลได้บุญต่อดวงชะตาอะไรว่ากันไปนะครับคือมันเป็นข้อดีในทั้งทางโหราศาสตร์และดาราศาสตร์ด้วยนะดาวพฤหัสเพ็ญก็คือดาวพฤหัสอยู่ตรงข้ามกับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ส่งแสงไปถึงดาวพฤหัสดาวพฤหัสรับแสงสะท้อนกลับมายังโลกมนุษย์เห็นไหมเพราะดาวพฤหัสจะอยู่ถัดไปจากโลกฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะเราจะเห็นดาวพฤหัสเนี่ย มีแสงเราจะได้เห็นครับนะมองได้ด้วยตาเปล่า นะครับแล้วเนี่ยใกล้ๆเนี่ยนะ ใกล้ๆเนี่ยช่วงที่พระจันทร์โคจรเข้าราศีมีนเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยเพราะว่าพระจันทร์เพ็ญพฤหัสก็จะเพ็ญและเขาอยู่ด้วยกัน พระจันทร์เพ็ญแล้วก็มองเห็นพฤหัสส่องแสงระยิบระยับอยู่ใกล้ๆกันนะจะชัดเจนเป็นจุดสังเกตได้ นะครับก็ถือว่าดีครับในดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะก็ชุดเนี้ยนะเชื่อใจพบลาภะเพราะลาภะเป็นเกษตรนะครับแล้วก็ดาวเสาร์ได้อุดมเกณฑ์นะครับ อ๋อ ราหูเนี่ยอย่าประมาทเล็งลักเนี่ยเห็นไหมมาแล้วมาตั้งแต่หนึ่งกันยาอีกแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับแต่ก็ตามมาได้ห่างๆนะครับตามมาได้ห่างๆก็หนึ่งหกสี่ นะครับ เจ็ด แปดเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเนี่ยอยู่ด้วยกันนะดาวเกตเนี่ยได้นะครับก็แยกเป็นสองชุดสองพวงไปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแต่ลัคนาราศีตุล ยังไงโชคลาภเนี่ยถือว่าชัดเจนนะ ดาวเข้าเรือนโชคลาภแล้วมันเป็นดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์สามสหายด้วยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับก็ขอให้เรียกว่า มุ่งมั่นตั้งใจและการที่ดาวพฤหัสเพ็ญเนี่ยดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของบุญกุศลนะ เป็นตัวแทนของบุญกุศล นะครับก็เดี๋ยววันที่เก้ากันยานะครับก็ เราได้ประกาศไปแล้วว่าจะไปทำบุญครบรอบสี่ปีช่อง YouTube อาจารย์ตั๋งนี่แหละนะครับก็ใครที่ยังสนใจจะร่วมบุญอยู่ก็เชิญนะครับก็เดี๋ยววันที่เก้าเราจะไปที่ปอเต็กตึงนะครับพอไปที่ปอเต็กตึงปุ๊บเนี่ย ก็มีอะไรบ้างอะเลขใบอนุโมทนาบัตรนะยอดรวมของยอดบริจาคที่บริจาคเข้ามาแล้วก็อาจจะมีการเสี่ยงเซียมซีด้วยเพราะว่าท่านยี่กอฮงซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น พ่อค้าวานิชนะ เป็นคนพูดง่ายว่าเป็นเจ้าของก่อตั้งเกี่ยวกับหวยกอขออ่าเคยได้ยินไหมนั่นแหละคือต้นกำเนิด การเล่นเลขของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับอยู่ตรงใกล้ๆกันเพราะท่านเป็นคนต่อก่อตั้งมูลนิธิป่อเต็กตึงนะ ศาลของท่านเนี่ยจะอยู่ที่สน.พระพาชัยอ่านะทำบุญเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปเสี่ยงเซียมซีขอเลขจากนะ ท่านยี่กอหงกันนะครับก็ใครสนใจก็ นะครับ ติดตามนะอาจจะมีเลขเข้ามาฝากเลขเข้ามาเสริมจากบุญกุศลที่ท่านได้ร่วมทำกันมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะอ่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลก็ชัดๆนะครับหนึ่งหกสี่ลอยมาสวยๆนะครับดาวเสาร์เป็นเกษตรมั่นคงนะ เจ็ดห้า หรือจะเอาห้านำก็ได้ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านี่ก็ได้ถือว่าสวยเจ็ดแปดจริงๆก็สวยเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับก็ฝากกันไว้ประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมเลขบ้านเลขรถเนี่ยสำคัญเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวตัวแทนของหลักทรัพย์บ้านที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ อาจจะออก และส่งโชคพูดง่ายชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยตามเลขบ้านเลขรถไปเรื่อยๆครับนะตามแบบคือตัวเดียวไปเลยอ่ะนะตามแบบเนี่ยเลขบ้านเลขรถซื้อก็สังเกตไหม คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยตามที่ออกข่าวเลยมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเลขบ้านเลขรถทั้งนั้นเลยเออไม่รู้เขาลัคนาราศีตุลหรือเปล่านะแต่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยค่อนข้างชัดเจน อ่าค่อนข้างชัดเจนคือกันกับตุลเนี่ย ดาวที่เกี่ยวกับพันธุเนี่ยเป็นเกษตรทั้งคู่ ฉะนั้นก็เนี่ยไม่กันก็ตุลนี่แหละที่ว่าได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ๆจากบ้านจากรถก็คือเลขบ้านเลขรถนะครับยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะเดี๋ยววันที่เก้ามีอัปเดตนะในเรื่องเลขต่างๆเลขใบอนุโมทนาบัตรเลข ซี เอ็ม ซี เลขยอดบริจาค เอามาฝากเผื่อจะได้เป็นโชคลาภ บุญกุศลที่ได้ทำบุญร่วมกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องของการทำบุญเดี๋ยวผมต่อท้ายคลิปอีกนิดเดียวนะครับก็ดูไปอีกสักนิดถ้าเกิดท่านต้องการรายละเอียดนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบอกบุญบริจาคโลงศพมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับร่วมทำบุญบริจาคโลงศพผ้าห่อศพข้าวสารยาเวชภัณฑ์นะครับ ครบรอบสี่ปีครับช่อง YouTube อาจารย์ตั๋งจั๋งหนับดูดวงปังนะครับก็ ใครสนใจก็สนับสนุนได้ร่วมบุญตามกำลังศรัทธานะครับตามเลขที่บัญชีด้านหน้านี้ได้เลยนะครับแล้วก็ ส่งหลักฐานสลิปนะในไลน์นี้ก็ได้นะครับนะเบอร์โทรศัพท์นี้หรือถ้าใคร นะอยากจะไป เจอกันนะไปทำบุญร่วมกันนะครับก็ที่มูลนิธิป่อเต็กตึงพระพาชัย เนาะเนี่ยแผนที่ประมาณนี้ก็ลงสถานีวัดมังกรนะอ่า เอ็ม อาร์ ที นะครับแล้วก็ไปเจอกันได้สักก่อน เก้าโมงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง เก้าโมงนะไปสักก่อน เก้าโมงไปเจอกันนะถ้าใครสะดวกเนาะใครที่อยากร่วมบุญทางทางออนไลน์ทางไกลก็สนับสนุนกันได้นะครับยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบพระคุณทุกท่านครับ